ตำบลบางใบไม้เป็นตำบลเล็กๆที่อยู่ ในเขตอำเภอเมืองนะคะ ข้ามสะพานแม่น้ำตาปีมาก็จะเจอตำบลบางใบไม้ ซึ่งเป็นตำบลหน้าด่าน พื้นที่ตรงนี้เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองในปี 59 ก็เลยชวนกันทำในเรื่องของตลาดน้ำและใช้คำว่าตลาดน้ำประชารัฐ
ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ เป็นตลาดน้ำที่เกิดจากการรวมกลุ่มกันของประชาชนและกลุ่มผู้ค้าในชุมชน พื้นที่ตำบลบางใบไม้ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความเข้มแข็ง และต่อยอดศักยภาพของกลุ่มผู้ค้าในชุมชน แต่กลับประสบปัญหาการจัดการขยะที่เกิดจากภาชนะและการบรรจุอาหาร โดยเฉพาะขยะที่เกิดจากโฟม
ตอนเปิดตลาดใหม่ๆในปี 5960 ประมาณนั้น ก็จะมีในเรื่องของโฟมนะคะ ซึ่งเอามาทำเป็นภาชนะนะคะ ในเรื่องของถุงพลาสติก ขยะมันเพิ่มมากขึ้นในตลาด เราก็เลยคิดว่า เราจะต้องมีมาตรการ คงจะต้องทำไปทีละนิดทีละนิด เนื่องจากตำบลบางใบไม้เนี่ยมีใบจากที่เหลือเฟือนะคะ และก็เป็นต้นทุนที่ต่ำ เราก็คิดว่าใบจากเนี่ยสามารถที่จะเอามาทำเป็นภาชนะในขณะนี้ที่นี่ก็สามารถทำจานได้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าอนาคตเราก็จะสามารถลด ขยะได้ ได้ประโยชน์ต่อคนต่อแม่ค้าที่นี่นะคะ อย่างน้อยเราก็ช่วยลดให้โลกมันร้อนลง
จากพืชที่มีในท้องถิ่น สู่การนำมาเป็นวัสดุสำคัญในการผลิตภาชนะจากใบจาก ที่สามารถยกระดับวัสดุธรรมชาติ ให้เป็นภาชนะที่มีคุณค่า สามารถใช้ประโยชน์ได้ ทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจ BCG ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่มุ่งเน้นการพัฒนาบรรจุภัณฑ์และการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน แนวอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างยั่งยืน
เราน่าจะ ทำตลาดให้ไปสู่การรักษาธรรมชาติ การลดโลกร้อนก็สู่ไปสู่ตลาดที่เป็นกรีนมากขึ้น วิธีการทำที่จะต้องทำก็เริ่มจากภาชนะก่อนนะคะ ภาชนะที่ใส่ของถุงที่ใส่ของอะไรที่มาทดแทน สิ่งที่มันไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยให้มันมาเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือแนวคิดของตลาดที่จะไปสู่ตลาดที่ลดภาวะโลกร้อน
และนี่คือหนึ่งในพื้นที่โมเดลในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และขับเคลื่อนเศรษฐกิจ BCG